สวยงามนะครับพี่ตัวนี้
ใช่
เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นใช่ไหมพี่ทาคามิเนะ
แล้วก็อืมใช่แล้วก็ควบคุมการผลิตโดยญี่ปุ่นด้วย
อืม
จุดเด่นเขาคือไม้ข้างกับไม้หลัง
อืม
เขาจะเรียกว่าไม้ซิลิโคตจุดเด่นของเขาเนี่ยอันดับแรกคือถ้าเกิดมองปุ๊บเราจะเห็นว่ามันเป็นสี two-tone ใช่ลายสวยลายเป็นเอกลักษณ์มาก
ลวดลาย ครับ
Music Arms Music Arms.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอดิบครับ
และบุ๊คค่ะ
โอเคนะครับวันนี้ผมก็มารีวิวกีตาร์นะครับกับพี่บุ๊กวันนี้พี่บุ๊กเอากีตาร์อะไรมาครับ
วันนี้บุ๊กเอา Takamine G Series รุ่น จีเอ็น
อืม
เก้าสิบ ซี อี แซด ซี
อืมสวยงามนะครับพี่ตัวนี้
ใช่
เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นใช่ไหมพี่ทาคามิเนะ
แล้วก็อืมใช่แล้วก็ควบคุมการผลิตโดยญี่ปุ่นด้วย
อืมโอเคครับสเปคของเขานี่เป็นไงครับพี่บุ๊ก
เราจะดูที่ body กันก่อน
ครับผม
body เนี่ยมันเป็นทรง next ก็คือเขาจะพัฒนามาจากรุ่นจัมโบ้แต่ว่ามันจะมีขนาดตัวที่เล็กลง
อืม ครับ
เพื่อเปลี่ยน character ของเสียงเนี่ยให้มันทุ้มหนาขึ้น
อืมก็คือปกติแล้วจัมโบ้เนี่ยมันจะเป็นทรงที่ใหญ่กว่านี้ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
แล้วคืออันเนี้ยทาง Takamine เนี่ยเขาก็ได้แบบคิดค้นทรงที่เป็น next body มาคือปรับจัมโบ้ให้เล็กลงเพื่อให้ได้โทนเสียงที่เขาต้องการ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เลยกลายเป็น next body โอเคครับพี่บุ๊กไปที่สเปคเลยครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูที่ไม้หน้ากัน ไม้หน้าจะเป็น solid spruce
อืม solid spruce ก็เป็นไม้ชิ้นเดียวใช่ไหมพี่
นี่ค่ะแบบนี้ ใช่ค่ะ
ก็คือยิ่งนานไปเนี่ยไม้มันก็จะยิ่งแบบมีการปรับตัวปรับสภาพแบบแห้งลงเสียงก็ยิ่งดีขึ้นอะไรอย่างนี้
ใช่ ก็อยู่ที่อายุการใช้งานด้วย
อืมโอเคครับ
ทีนี้จุดเด่นเขาคือไม้ข้างกับไม้หลัง
อืม
เขาจะเรียกว่าไม้ซิลิโคต
ซิลิโคสใช่ไหมพี่ตามชื่อเขาที่เป็น
อืม
แซด ซีครับผม
ใช่ค่ะก็คือจะเป็นไม้ที่หายาก
อืม
จุดเด่นของเขาเนี่ยอันดับแรกคือถ้าเกิดมองปุ๊บเราจะเห็นว่ามันเป็นสี two-tone ใช่ลายสวยลายเป็นเอกลักษณ์มาก
ลวดลาย ครับ
ไม้ชนิดเนี้ยเขาจะมีโทน
ครับ
character ของเขา ด้วยความที่มันเป็นไม้หายากเนี่ย
อืม
มันก็จะไม่มีเยอะหรอก
ครับ
เสียงของเขาก็คือเป็นอุ่นทุ้ม
อืม อืม
แบบมันจะไม่แหลมไม่พุ่งเหมือนเป็นแบบไม้จำพวกอื่นเนี่ยค่ะ
ครับ อืมก็คือ character ของเขาจะคล้ายๆไปในทางแบบ rosewood อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ก็คือจะไม่ได้แหลมไม่ได้แบบจ้าอะไรขนาดนั้นจะออกในโทน
อืม
warm warm
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ส่วนคอเนี่ยเป็นไม้มะฮอกกานี
ครับ อืมไม้ยอดฮิต
นะคะ ใช่
ครับผม
ก็คือจะก็สีธรรมชาติของเขาแหละ
ครับ
ทีนี้พอมาเป็น fretboard เนี่ย
ครับ
จะเป็นไม้โอวังโค
โอวังโค
ใช่ค่ะ
คือไม้อะไรครับพี่ชื่อนี้
เราจะไม่คุ้นชื่อใช่ไหมคะ
อืม
มันจะเป็นไม้ประเภทเดียวกับ rosewood
อืม
เราเรียกว่าอยู่ในวงญาติเดียวกัน
เหมือนเป็นพวกพวกกันใช่ไหมครับพี่แล้วสีเขาก็มีความคล้ายๆกับ
ใช่ค่ะเป็นไม้
rosewood นะพี่ก็คือจะไปทางแบบเข้ม
อืมสีมืดๆ
ๆอืมครับผม
ใช่ค่ะ ส่วนภาคไฟฟ้าของตัวนี้นะคะ Preamp เนี่ยจะเป็นของ
ครับ
ที พี สี่ ที ดี
อืม
ก็คือเป็นของ Takamine เลยใช่ค่ะ
ครับผมก็สามารถปรับได้เยอะเลยใช่ไหมพี่มีอะไรบ้างนะพี่ภาคไฟฟ้า
ปรับได้มี มี gain มี tuner
ครับ อืม
มีเสียงแหลมเสียงกลาง
ครับ
เสียงทุ้ม
อืมก็คือปรับได้ครับผมโอเคครับผมน่าจะประมาณนี้นะพี่สเปคของเขาโอเคครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันดีกว่าครับเดี๋ยวให้พี่บุ๊กเล่นให้ฟังดีกว่าไปครับ
ก็คือครบเลย
เป็นไงบ้างครับพี่บุ๊ก
อันนี้เราจะพูดถึงตอนที่แบบว่าเป็นใช้จ่อไมค์ก่อน
อ่าเป็นเสียงจากตัวเขาจริงๆเลยไม่ได้ต่อทับภาคไฟฟ้าโอเคครับ
ใช่ก็คือ อืมเสียงเสียงเขาจะกว้างๆอ่ะมันจะเหมือนแพนไปด้านข้างๆมากกว่าเพราะว่ามันอุ่น
อืม อืม ครับ
เสียงมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะหนาทีนี้มันจะเหมาะกับเวลาเล่น
อืม
fingerstyle คือดีดแล้วมันจะไม่ปี๊ดไม่ไม่พุ่งเกินไป
อืม คือโน้ตมันจะชัด
ใช่ค่ะโน้ตจะชัด
ครับผม
ทีนี้เวลาตีคอร์ดเนี่ยเราอาจจะไม่คุ้นหูกับเสียงแบบนี้
อืม
มันก็จะสู้ทรงแบบ dreadnought ไม่ได้
อืมก็คือมันจะไม่ได้กังวานหรือว่าเสียงดังเท่ากับทรง dreadnought
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าแบบ fingerstyle เนี่ยที่ชอบโน้ตชัดๆตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะดีค่ะ
โอเคครับผมส่วนเสียงภาคไฟฟ้านี่เป็นไงพี่บุ๊กจากที่เล่นแล้ว
ภาคไฟฟ้าบุ๊กอะเล่นส่วนตัวคือบุ๊กไม่ได้ใช้เล็บดีดอะค่ะ
ครับ
มันก็ยิ่งแบบชัดว่าเสียงมัน warm มาก แต่พอต่อไฟฟ้าปุ๊บเหมือนมันเราจะเรียกว่า
อืม
boost ได้ไหมเสียงมันชัดขึ้น โน้ตมันก็จะเป็นโตมากขึ้น
อืม ครับก็คือได้ยินโน้ตชัดขึ้น
เวลาต่อไฟฟ้าไง ใช่ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้ที่เราอัดกันไปเนี่ยเราไม่ได้แบบปรับ อี คิว เขาเพิ่มนะพี่เราแบบปรับแฟลตเลยก็คือเสียงเขาก็แบบคือมาครบเลยไม่ได้มีอันไหนที่แบบว่าเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้ปรับ ใช่ค่ะ
โอเคเลยครับโน้ตก็ชัดโอเคครับก็ตัวนี้นะครับก็เป็น Takamine รุ่น จี เอ็น เก้าศูนย์ ซี อี แซด ซี นะครับก็คือไม้ซิลิโคตที่ทุกคนอาจจะไม่คุ้นหูนะครับถ้าใครสนใจนะครับสนใจอยากลองนะครับหรือว่าอยากซื้อเนี่ยก็ทักมาได้ที่เพจ Music Arm นะครับผมหรือว่าฟังแล้วนะครับอยากได้เลยนะครับก็สามารถสั่งออนไลน์ได้ใช่ไหมพี่
ไปลองหน้าร้านก็ได้ใช่ไหมคะ
อืมใช่ครับไปลองที่หน้าร้านนะครับได้ทุกสาขาเลยนะครับ Music Arm นะครับโอเคกีตาร์ตัวนี้นะผมก็รู้สึกว่าน่าจะเหมาะกับคนที่แบบว่าต้องการเสียงที่เป็น character ของเขาจริงๆแล้ว Takamine เนี่ยก็เป็นกีตาร์ที่แบบทำคุณภาพออกมาได้ดีเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกว่าเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นเนาะเขาก็แบบใส่ใจเรื่องคุณภาพอะไรอย่างนี้อยู่แล้วโอเคครับวันนี้ผมกับพี่บุ๊กก็ขอตัวกันไปก่อนนะครับโอเคครับไว้พบเจอกันใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง Music Arm ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ
Music Arms.